ทุกวันนี้มีคนไทยอาศัยอยู่ในต่างประเทศนับล้านคน แต่เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นเหตุจลาจล ความไม่สงบทางการเมือง หรือภัยธรรมชาติ หลายคนไม่รู้จะติดต่อใคร หรือขอความช่วยเหลืออย่างไร
คนไทยในต่างแดนอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ เพราะคลิปนี้เราจะพาไปเจาะลึกวิธีการลงทะเบียนคนไทยในต่างประเทศที่ละเอียดทุกขั้นตอนค่ะ จะมีขั้นตอนไหนบ้างไปดูกัน
เริ่มที่ขั้นตอนแรกนี่เลยค่ะ ให้ทุกคนเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Thai Consular
เข้าไปแล้วจะเห็นฟีเจอร์ลงทะเบียนคนไทยในต่างประเทศ ให้คลิกที่นี่ได้เลยค่ะ
คลิกแล้วจะเห็นหน้าตาฟอร์มแบบนี้ ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบนะคะ โดยมีทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ หนึ่ง กรอกข้อมูลส่วนบุคคล เช่น ชื่อ นามสกุล เลขบัตรประชาชน และเลขหนังสือเดินทาง รวมถึงช่องทางที่สามารถติดต่อได้ในต่างประเทศค่ะ ส่วนที่ สอง กรอกข้อมูลประเทศที่เดินทางไป จุดประสงค์ของการเดินทาง และระยะเวลาที่พำนัก ก่อนกดปุ่มลงทะเบียน อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลอีกครั้งนะคะ ว่าได้กรอกข้อมูลที่จำเป็นครบทุกส่วนตามที่ระบบกำหนดเมื่อมั่นใจแล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนได้เลย จากนั้นระบบก็จะเด้ง pop-up แจ้งเตือนลงทะเบียนคนไทยในต่างประเทศสำเร็จเพียงเท่านี้ กรมการกงสุลก็จะมีข้อมูลสำหรับวางแผนการช่วยเหลือเชิงรุกได้ทันทีในยามที่เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ
เห็นไหมคะว่าการลงทะเบียนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ กด save คลิปนี้หรือแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดน มาลงทะเบียนกับกรมการกงสุลด้วยกันนะคะ และถ้าอยากเข้าถึงบริการกงสุลได้ง่ายขึ้น ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Thai Consular ทั้งหมดนี้ค่ะจะทำให้ชีวิตในต่างแดนของคุณอุ่นใจ และคนที่บ้านหายห่วงอย่างแน่นอนค่ะ โดยเพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารและบริการต่างๆ ของกรมการกงสุลผ่านช่องทางที่ขึ้นนี้ได้เลยค่ะ
กรมการกงสุลเชื่อมถึงไทยคนไกลบ้าน MilesAwayStayConnected